โอ้ โอ้ปลานิ่นมึงนี่ มึงใส่ปลานิ่นนี่
ปวดโพ
ปลานิ่นก็ตัวเป็นโลพุ่น
ปวดโพ
พ่นย่างประมาณเถอะ โอ้พี่
โพปวดโพ
โอ้ยพี่ปลานิ่นโอ้ปลานิ่นอีกสวง <laughs> พี่อีก
ปวดโพปวดโพ
โอ้ กระบวนกระบวนตัวหน่อหวาน จัดไปจัดไป
บ่เอาเลยบ่เอาเลย
เออ
เอาบ้านเฮานี่นะ
<coughs> วันนี้มาจากเสียนนี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบเสียนแห
คิดสิแห
สิบเสียนแหมื้อนี้
เออ
ราคาราคา
ราคา ห้าพันบาท
เออ
ราคาห้าพันบาท
เออราคาห้าพันบาท
นะ เออใช่ฮะ
จัดไปครับจัดไปจัดไป
ราคาห้าพันบาทครับ
สิบเสียนแหครับปีนี้
อืม
น้องประมาณ เกือบเกือบไร่เอาไร่หนึ่งโดยประมาณ
หนึ่งไรหนึ่งไร ครับ
ปลาก็โอ้มีหลายชนิด ทุกชนิด นี่นี่นี่ใกล้ๆนี่เบ้ย
นี่บอก
นั่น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 
ปลาเข็ง
หึโอ้ เคียงกับเคียงใหญ่ได้เติบเลย <coughs> โอ้ยน้ำหมักอันกล่องตัว
อืม ขาดเจ้ามาเหิงเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
ยักไปอยู่
นั่นเห็นบ่นั่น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 
เออ
ให้จวดจวดเอา
เออก็ไผ่โดด
อืม
เมื่อยกันเศร้าหรอ
หมายว่านบ่ห่วมกันปลามันบ่เหงาเด้ <laughs> รอรุ่นรอรุ่นอยู่นี่เอ้าจวดทางนี้ เอ้าทางนั้นจวดทางนี้ ไป นี่ โอ้ สีจอม สีจอมหุ่น
ที่จำเลยบ่
หุ่นหุ่นหุ่น
ขาดแล้ว
หุ่นหุ่น
ขาดแฮเหรอ
หุ่นหุ่นเมืองเมืองหุ่น มันใหม่มาอยู่นั่น มันก็ไหวคักแต่ เออ อู้
สงสัยอย่างมันใหม่ไผ่
เอา รอชมเบิ่ง
ก็ปากหน่อยต้องตัว จะขึ้นมานำบ่ขึ้น
ปลานิ่นใหญ่เลยครับ
นี่มาเห็น
ปลานิ่นตัวเป็นโหลนี่ ใส่งามอยู่ครับ ปลานิ่น นี่ครับพี่ปลานิ่นนะครับ โลโลมีแต่ใส่โลทั้งนั้นเลย ควานคัดใส่ไว้ คือว่าใส่ดีอยู่ครับปลานิ่น มึงใส่ปลานิ่นนี่ครับเบ้
เออมาเทใส่ขวดยารองเนี่ยเบิดอ่ะ
ย โอ้มากอีหลีใส่ปลานิ่นนี่ครับ
อืมอย่าถือมานำบ่จัก
ปลานิ่นใส่ตัวโต ใส่เป็นกิโล
โอ้ยมันเมื่อจะให้เพิ่งให้หรอเงิน บุรีไปใช้ดอกบ้านเฮาอีนี่
หืม
เนาะ
บางซะเบอ
ก็ว่าซั่นตัว
บัดเทื่อเฮาลืมเด้
จัดไปเออ
อ้าวลืมกลับไปถามเอาเถอะเนาะของไก่กันอยู่
อ่า สวยๆครับ โอ้ปลานิ่นสวงมาสั่น โอ้ ตัวงามอีหลีปลานิ่นก็ได้ เออ ปลาขวเรา
ตาไปอยู่
ปลาสลิด ปลาดุก โอ้โห โอ้ลายตัวเลย อาหัว โอ้
โอ้
โอ้ปลานิ่นมึงนี่ มึงใส่ปลานิ่นนี่
ปวดโพ
ปลานิ่นก็ตัวเป็นโลพุ่น
ปวดโพ
พ่นย่างประมาณเถอะ โอ้พี่
โพปวดโพ
โอ้ยพี่ปลานิ่นโอ้ปลานิ่นอีกสวง พี่อีก
ปวดโพปวดโพ
โอ้กระบวนกระบวนตัวหนอบาดนี่
โอ้แตง
โอ้ใหญ่เกือบสองโลพุ่น ปลานิ่นอีกโอ้ยบาดนี่คุ้มแล้วละเมื่อว่าสั่น
โพปวดโพ มากันเลย
คุ้มแล้วคุ้มแล้วบาทนี้ว่าสั่น กูด่าปลานิ่นโอ้ย ตัวปลานิ่นแม่ โอ้โลเกือบโลสองผมได้ปลาตัวนี้
แม่นวะ ถึงอยู่วะ
โลโลอีบ่อยู่แล้วโลนี่
ตายไปนั่นเนาะ
แม่น ปลาโลบ่อยู่แล้วปลานิ่น โอ้ตัวใหญ่งามอยู่ โอ้โอ้สุดยอดสุดยอดครับ อ่ะประมาณ
ของแขกของแขก
ปลาสลิด ปลาสลิดอีกโอ้ แม่ใหญ่ดีอยู่
สามตัว พอตัวหนึ่งวันนี้ตัวหนึ่ง
ปลาสลิดอีก
วันนี้สอง
ปลาสลิดอีกกิโลหนึ่ง <laughs> มาดนี่โหดอีหลี
โอ้โห
มาดนี่ เอ้ย
ได้คนแล้วมันจังไงเนี่ย
คอใหญ่ตัวนี้พอใหญ่ ปลาก็เริ่ม เหงาเนี่ยเริ่มขึ้นเรื่อยๆครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ